สวัสดีครับน้าเปี๊ยกเล่าบอลนะครับอยู่กับเราวันอังคารที่ 8 มีนานะครับวันนี้นะจะมาพูดถึงประเด็นบอลศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอินเตอร์มิลานนะครับถือว่าเป็นหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับในคืนนี้เพราะว่าเป็นบอลอันดับ 2 ของตารางโคจรมาเจอกันนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นนัดที่2ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่านัดก่อนหน้านี้เป็นทางด้านหงส์แดงลิเวอร์พูลไปคว้าชัยในบ้านอินเตอร์มิลานโดยการจบสกอร์ 2-0 หรือว่าคว้าชัยเก็บแต้มกลับบ้านนะครับมาในนัดนี้นะหงส์แดงกลับมาเล่นในบ้านนะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันหรือว่าเอาใจช่วยนะครับว่าหงส์แดงจะย้ำชัยหรือว่าเพิ่มสกอร์ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นล่าสุดไม่ธรรมดานะครับเพิ่งจะคว้าแชมป์ในศึกคาราบาวครับมาหมาดๆนะครับ มาทางด้านฟอร์มของอินเตอร์มิลานบ้างครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเพิ่งจะยิงสกอร์ขาด100 5-0มาในศึกกัลโช่มาหมาดๆเหมือนกันนะครับ แต่สถิติ3เกมล่าสุดที่เคยเจอกันมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะเป็นทางด้านหงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าชัยรวดเลยนะครับในการจบสกอร์ไป 2-0 ถึง 2 ครั้งแล้วก็จบสกอร์ 1-0 1 ครั้งนะครับ สำหรับในมุมมองนะในคืนนี้นะครับน้ามองว่าเป็นทางด้านหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับคว้าชัยตามสเต็ปเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้สนใจแนวทางบอลทีเด็ดบอล @ID Line GURU88S แล้วเราจะกลับมาพบกับน้าใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ